สวัสดีครับ ผมไผ่ไกด์ฮวงจุ้ยนะครับวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ การจัดฮวงจุ้ยร้านไวน์ร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่แถวถนนนางลิ้นจี่ ซึ่งตอนนั้นผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปจัด ก็เป็นช่วงที่เขากำลังเปิดร้านใหม่พอดี แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการทำธุรกิจเกี่ยวกับไวน์มาก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการเปิดหน้าร้านนะครับ ช่วงนั้นก็น่าจะช่วงประมาณสองปีที่แล้ว ก็ประมาณปี หกสาม ทำเลชัยภูมิตรงนั้นเนี่ย ค่อน <coughs> ข้างจะดีพอสมควรครับ เพราะว่าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือตำแหน่งที่อยู่ก่อนไฟแดงนะ แต่มีการเว้นระยะพอสวยงาม ตำแหน่งที่อยู่ก่อนไฟแดงเนี่ยมักจะมีพลังงานที่สะสมนะครับ แล้วก็รถเนี่ยมาชะลอกระแสตำแหน่งที่สองนะครับ จะมีสามแพร่งสามแพร่งหนึ่งนะเป็นสามแพร่งมงคลนะครับ ซึ่งเป็นสามแพร่งที่จ่ายกระแสเข้ามาที่ร้านโดยตรง ชื่อว่าร้าน Happy Drink นะครับว่างๆก็เข้าไปสอบถามในไลน์ได้นะครับ Happy Drink นะครับ อันนี้เป็นป้ายดักพลังงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาตั้งผิดครับ ความจริงต้องไปตั้งอยู่ตรงหน้าประตูอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อที่จะดักกระแสพลังงานนะ ให้ลมตีเข้าร้านนะครับ ส่วนป้ายถูกต้องแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับนะป้ายนี้ต้องตั้งถูกที่ถูกทางนะครับ ถ้าเกิดตั้งผิดที่ก็ผลอาจจะเป็นลบได้นะครับอันนี้คือหน้าร้าน ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารูปที่อยู่ตรงก่อนไฟแดงเนี่ยผมลบไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวรบกวนต้องไปดูในคลิป ซึ่งผมถ่ายไว้ เดี๋ยวผมจะลงเป็นการ์ดแล้วก็เป็น end screen ให้นะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ไฟเนี่ยข้างในร้านเนี่ยเราจะใช้เป็นไฟส้มผสมกับไฟขาวนะครับ สาเหตุที่เราต้องใช้ไฟส้มเนี่ยว่าต้องการสร้างบรรยากาศให้ลูกค้าด้วย แอร์ต้องตั้งให้ถูกที่นะครับ อยู่ตรงหน้าร้านพอดีนะ ส่วนสิ่งที่ผมวงตรงนี้ก็คือเป็นจุดพลังกระตุ้นพลังโชคนะครับ ซึ่งเป็นวิชาดาวเหินขั้นสูงนะครับ เป็นไฟสีแดงที่เขาต้องติดไว้เพื่อที่จะกระตุ้นพลังนะโชคประจำปีนั้น แต่ไม่ใช่ปีหกสี่นะครับนะเป็นปีสองปีที่แล้วนะครับ นี้เป็นจุดที่ตั้งอุปกรณ์แก้ฮวงจุ้ยนะครับ แก้พลังเรื่องสุขภาพนะครับประจำปี แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะ ตรงนี้สิ่งที่ผมวงก็คือเป็นจุดที่เขาจะต้องเขาต้องการซ่อมแซมสถานที่นะครับ แล้วมันก็ต้องใช้ฤกษ์ในการเคาะตอกเจาะนะครับนะฉะนั้นก็ต้องมีการกระตุ้นพลังก่อนเอ่อส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับจุดที่จะต้องตั้งป้ายนะครับ อยู่ตรงหน้าประตูนะครับ ซึ่งตำแหน่งหน้าประตูนี้คือสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งป้ายผิดนะ ตั้งป้ายไม่ถูกองศา ตั้งป้ายผิดที่ผิดทางนะ ก็ผลก็อาจจะเป็นลบนะครับ ในทางฮวงจุ้ยก็คือแทนที่ว่าลมจะเข้านะทรัพย์จะเข้าร้านเราแต่ไม่เข้าร้านอื่นซะงั้นนะฮะ อันนี้เป็นไฟนีออนนะครับ หน้าร้านซึ่งมาตอบรับเป็นโชคลาภหรือว่าเราใช้วิชาปานในการดูนะครับนะสีสันนี่สีไฟต้องเลือกให้ถูกนะครับ เพื่อที่จะไปสอดรับกับพลังของทิศนั้นด้วยนะอันนี้ขึ้นอยู่กับ section ที่ลูกค้าที่ต้องการว่าต้องการโชคแบบไหนนะครับต้องการ ทิศหน้าร้านแข็งแรงหรือต้องการโชคลาภกินโชคกันนะเข้ามาสนับสนุนในร้านนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับต้องดูสีไฟดีๆด้วยนะครับแนะนำเป็นไฟนีออนหน้าร้านแบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะมาสอดรับกับวิชาพลังปาน นะครับ ปกติเขาจะเปิดนะครับนะผมถ่ายวันไปผมถ่ายตอนเขาปิดครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ